นกฟินิกซ์เหรอตัวใหญ่ดูดิ
เอา500หนู
กูจะปืนยิงลงมา
300 300กว่า
ตาย
300แล้วเหรอ
กูจะเอามึง
โอเค
กูอยากได้มึงไอ้เหี้ยตัวใหญ่เลย
lightkira Channel
สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Night of the Dead ค่ำคืนแห่งความตายที่มีแมงกุจิซ้อนแมงกุจิและก็เพิ่มมาเป็นแมงงองแงง <laughs> แมงงองแงง <laughs> ไม่เสียเวลาพูดคุยกับเขาไปลุยกันเลย ของเล่นใหม่เรามาแล้วพี่ โอ้โหมันอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันกินพื้นที่ขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไม่ได้วางใช่ไหม
ยัง
ใช่มันกินพื้นที่ใหญ่นะมันต้องทำเป็นห้องเลยอ่ะเนี่ยเทพลุงมาตรงนี้ได้ปะ
ตรงนี้ได้
เทพลุงข้างบ้านตรงนี้ได้ปะ
แถวกำแพงใช่ไหมตั้งกำแพงใช่ไหม
ใช่ใช่แบบตั้งแบบยาวมาทางเนี้ยมันต้องทำเป็นห้องอ่ะมันต้องทำเป็นห้องให้มันเข้า เนี่ยทำตรงนี้
เผื่อมันเดินไต่ด้านข้างมาเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เรียงดีๆเลยเดี๋ยวเผื่อผมทำได้เดี๋ยวผมทำด้วย
อ๋อนี่นะ อันนี้ผมสั่งมาพอดีเคอรี่เพิ่งมาส่ง
อ๋อ
ใช่ผมก็เลยเพิ่งประกอบ
ลุงสั่งมาจากอิตาลีเลยนี่หว่าไอ้ลูกตุ้มมันเนี่ย
เฮ้ยบ้าผมสั่งจากเยอรมันลูกตุ้มเนี่ยอิตาลีที่ไหนล่ะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่ทำมาจากเหล็กไวเทเนียมเลย
ไม้เหล็กธรรมดานี่แหละออกมาเองกับมือเนี่ย
โอ้ไม้นี่ไม้สักแน่นอนนี่
บอเมียนไม่อัดซื้ออัดแล้วก็ย้อมสีให้มันคือกันซื่อนี่แหละไม้อัดธรรมดา
เฮ้ยผมมีอีก
ผมจะวางนี่พี่แซม
คิโมจิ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 มาจิมา
พี่คิดว่าไงวะถ้าผมวางตรงนี้พี่
วางอะไรใช่ไหม อ๋อเออ
มันขึ้นไปได้ไหม ลอง
จะเอา
เฮ้ยขึ้นได้
เออ
ก็ที่บ้านตรงนี้ไงให้ซอมบี้มันมาตอดขาแล้วไอ้นี่มันเบี่ยงตี
ผมให้อีกให้ผมทำให้อีก
นี่มันบันเทิงเลยขนาดนี้
ฮะ
โอ้โห
เส้นทางมรณะ
ยังแจม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกว่าผมอยากให้ทุกคนออกไปฟาร์มว่าสั่นว่ะตอนนี้ยังกองกันอยู่ที่บ้านอยู่เลย
เอาก็ทำของกันบ้านแป๊บนึง ผมจะออกไปแล้วเนี่ย
คุณบอกว่าต้องการให้คนทุกคนออกไปอ่ะ
เออไปออก
ทำเป็นแต่ออกคำสั่งนี่หว่าทำงานจริงไม่เป็นว่ะ
ออก
คุณทำตัวเหมือน สั่งอย่างเดียวแบบคนนั้นไม่ได้นะ
เอ้ย
ทำงานไม่เป็นสั่งเป็นอย่างนี้
แล้วกูจะฆ่ากระตุยยังไงเนี่ย
ตายไม้จันทร์บางว่าสักวันคงล่วงลงมา
อย่าเอื้อมือน้อยขวายคว้า
ผมออกไปฟาร์ม
อยู่เดือน
พี่หน่อยแล้วก็ใจพี่ ทางกันอย่างนี้ คนดีของพี่ไปไหน ถึงคราฉลอง
รีบร้องเลยนะกลัวคนอื่น
ทำไมมันมั่วไปหมดวะเนี่ยทำไมมันเพลงมันรวมกันไปหมดวะ
กลัวคนอื่นแย่
ไม่รู้เป็นเพลงเหี้ยอะไรวะอะไรกันเนี่ย
กับดักหมี
นี่แน่เฮ้ย
กับดักหมี
มันไม่เหยียบ
มันไม่งับขากับดักหมี
วิ่งเลยอะไรกันครับเนี่ย
ฮะหนูก็โดนหมีวิ่งไล่เหรอ
ใช่
อ้าวล่อไปที่บ้านเลยกลับไปที่บ้านเฮ้ยหมีรอบวิ่งรอบบ้านเลยปุ๊บวิ่งรอบบ้านเลย
ใช่ใช่มันวิ่งรอบบ้านเลย
ปุ๊บพากลับมาบ้านปุ๊บอยู่หน้ามึง
มาแล้ว
อะไรเหรอ
โอ้
มึง
อ้าว
กลับบ้าน
เวลาห้องน้ำวิ่งมาแล้ว
ว้าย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 
ว้าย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 เข้ามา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 
โอ้ยเฮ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 ้ย
ปิดประตู
สวัสดีผีชาวบ้านหนึ่ง
เออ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 กับดักหมีไม่เอากับดักผีนี่แหละกับดักผีอ่ะเออ
เออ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 
เออ
เออ
เฮ้ย
โดนไปดิโดนไปดิ
เออเออโดนไปดิโดนไปดิ
เออเออเจ็บดิเจ็บดิ
เออ
เออ
เจ็บดิตาย
แค่นั้น
ไอ้เหี้ยกับดักหมีไม่ติดมาติดกับดักผี
เออมันไม่ติดอ่ะกับดักหมีอ่ะ
เออมันไม่งับขา
วิ่งผ่านแล้วก็เฉย
เฮ้ยมันกลายเป็นอิฐแบบพี่แสบมันไม่ได้กลายเป็นเหล็กแบบผมอัปเกรดอะ
มันเป็นอิฐอ่ะมันเฟี้ยวอยู่นะเป็นอิฐอ่ะ
อืมก็ยังดี
ผมว่ามันเฟี้ยวดีอ่ะเป็นอิฐอ่ะ
ก็ถือว่าเราอัพกูดแล้วไง
อืม
ถัง
อ่าถังแดง fertilizer
มันเขียนว่าอะไร
อะไรนะหนู
ยังทำไม่ได้เลย
ปุ๋ยอะ
มันเขียนว่าอะไรนะคะ
แต่มันต้อง อัพในสายนี่ไงทับสาย
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันเป็น
บนสุดนี่ไง
สายบนสุดเหรอ
ใบไม้เขียวๆอ่ะ
เออเอาสายบนสุดเห็นปะ
อ่ามี 209อันค่ะ
farmer เออ
อ๋อเออว่ะ
เอาสายบนสุด
เอาสัก
เฮ้ยไอหมู
เฮ้ยลก
5,000 อ่ะ
มึงเข้ามาแล้วมึงไอ้เหี้ย
5,000เลยเหรอ
ใช่
เพิ่งบินอย่าเพิ่งบินอย่าเพิ่งบินกูอยากได้ตัวมึง เหี้ยตัวยังใหญ่ เหี้ยบินหนี
เฮ้ย
ตาย
บินหนี เฮ้ยเฮ้ย
ดังฟี่ดังฟี่เลยว่ะ
เออนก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 ฟินิกซ์
เดี๋ยวนะ 200 เหรอ
กูจะฆ่ามึงได้
เหรอตัวยังใหญ่เลยดิ
ก็เอา 500หนูเอา
สาม
กูจะปืนยิงลงมา
500
300 300กว่า
เย็ดเข้
ตาย
300แล้วเหรอ
กูจะเอามึง
ใช่
เออโอเค
<laughs> กูอยากได้มึงไอ้เหี้ยตัวยังใหญ่เลย
โรคอะไรวะเทพลุง
เอา เอา500เหรอคะ
อินซีเหรอ
เอา เออเอา500เออ
เออมันมี
อินซี
ซีนะมันมีเหยี่ยวนะเออแบบพวกอีซีอะไรเงี้ยมีนะวันนั้นลุงก็ยิงอยู่นะไม่ใช่เหรอ
ใช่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 เหี่ยวเออได้ของดีมาได้ของดีมา
ลาเวท
รุ่นเฮฟวี่เวท
มันเดินเข้ามาในบ้านแล้วมันก็ออกไปมันเดินยั่วๆจ้ามันมา บินกลับมาดิเฮ้ยเคมึงโคตรยั่วกูเลย
เอ้า
อ๋อเอ้า
ไม่มีเหรอเนี่ย
ฟุกวางลังไว้ใช่ปะ
ใช่ ผมวางรังไว้
โยโย่จ้า
ไอ้ที่มันอยู่หลังบ้านอ่ะ
เออ
อืมให้นกมันมาไข่ <laughs> ได้เอาไข่มากิน
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะ
แล้วมันจะเก็บยังไงอะไข่มันน่ะ
โจ๊ะ โจ๊ะ
นะกด
โจ๊ะ
มันไปถึงมันให้กด
โจ๊ะ
F เก็บได้เลยเนี่ย
โจ๊ะ
เหรอ
ถ้ามีอ่ะอืม
อ๋อเมื่อกี้มันบินมาแล้วมันก็ไป
ใช่ใช่แต่อีกมันมีอีกอย่างก็คือมันจะล่อนกมาที่บ้านด้วย ก็ได้ยิงนกอีกดอกหนึ่ง ใช่ไหมคุ้มค่าคุ้มราคา
คน
คุ้มค่าทุกนาที
ใช่คุ้มค่าคุ้มราคา ดู ทีวี
สี่ช่องเบอร์เซอร์เกอร์
เออช่องนี้เขาว่าดี
ทีวีซีช่องเบอร์
ดี
เออ
เซอร์เกอร์เก
ดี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 ช่องที่เจ้าของแบบว่า ดีนะดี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 
ดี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 
ดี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 
ดีดี
ดีดีดี
เออ
ดีดี
AR AR หาตีนอย่างเดียว
<laughs>
เออดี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 
เออ
ไอช่อง
คนบ้าอะไรอิจฉารองเท้าอย่างเงี้ยเฮ้ย คุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs> โดนตีทุกวัน
เออ ไม่เข้าใจเลย
ผม ไอช่องนี้ก็เหมือนกันนะ
ไอ้
นาวิกนาวิกอะไรเบอร์
อืม
นาวิก
เกอร์เออ ดีไหม
ไอ้ช่องนี้เขามันชอบอะไรนะไป หลอกสาวๆ
เออ
เอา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 
เล่นเองเล่นเองเจ็บน้อยสุด
เล่นเองเจ็บเอง
เล่นเองเจ็บน้อยกว่า
เออ
มันต้องมีคนเล่นเหรอวะ
เล่นเองมันเจ็บน้อยสุด
เล่นเองเล่นตัวเองมันเจ็บน้อยที่สุดแล้วจริง
ว่าไงลุงหนึ่ง
<laughs> ลุงหนึ่งอยากจะเล่นด้วยไหม
เงียบเลย
โอ้ไม่ใช่เลย โอ้โหพ่อซื้อเขาให้แม่ซื้อ
เฮ้ย ฝากผมฝากอัพพื้นด้วยนะเทพลุงของอยู่ในกล่องนั่นแหละ
อัพพื้นหน่อยวะ
ไออัพพื้นบ้านนั่นแหละถ้าลุงอยู่บ้านนะถ้าไม่ได้ฟาร์มอ่ะเออนั่นแหละ
Foundation อะนะ
พออัพแล้ว อันได้เป็นอิฐแผ่น
ก็เฮียแล้ว มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยหมีเนี่ยโอ้ยกูเจอมึงตลอดเลยเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยหมีไอ้
นั่น
กูไปตรงไหนกูก็เจอแต่ไม่หมีก็หมูป่าเนี่ย
เคลียร์ของก่อนของในตัวเต็มเลย
คนชอบหมี
คน ชอบหมี
ชอบหมี
ใครมาทำกับดักกระตุกกระต่ายเอาไว้แถวนี้เยอะแยะเนี่ย
น่าจะ
ผมก็ยังว่าเฮาเฮ็ดไว้
ไม่ใช่ของเยอะมอง
ดับไปได้สามอันแทบจะ
อย่าตัดต้นไม้แถวนั้นเด้อ
โอ้ขอบคุณครับลุงครับ
เอาไปเลยครับ
จิ้งจอก
ผม
ทำไมตายวะเนี่ย
จิ้งจอกติดกับดักอะดิ
หนึ่ง
เทพแซมทำตัวแหลกเหลว
ที่โดนแหลกเลว
คบเพื่อนเลว
อ้าว
มั่ว
อ้าว อ้าว
<laughs> อยู่ดีๆก็ด่าเจ้าของโอ้ยเนาะ
อ้าวอ้าว อ้าวด่ากันเองเฉย
แล้วแม่งสะเทือนกันทั้ง3-4 คนเลย เสด็จดงเลย
เออตื่นเลยกูเลยเก้ ครบเพื่อนเลย
เขาเพื่อนเลวเนี่ย
กัญชา
เสดิร์ดโด่งเลยนะ
เออเสด็จดงเลย
เฮ้ยทำไมมันปิงจังวะ
เฮ้ย ผมเจอซากรถลุ่มล่ำเลยว่ะพี่แซม
นี่ไงอยู่กับผมนี่ไงเทพลง
เดี๋ยวตลอดทางเลยพี่เดี๋ยวผมจะสเตลแล้วพี่
เออ
ฟาร์ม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 
เฮ้ย
เออ ยังไงยังไงกับกูไอ้หมี เออ
ไปดูหมี
ยังไงมึงยังไงฮะ
เอาเชี่ยชิบหายแล้วหนึ่ง
ไหน มาเร็วไปเราไปดูหมี
เออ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 ตายไปซะ
ถ้าจะไปก็รีบมาขี่เครื่องบินหรือเครื่องฟ้ามาละมาเราไปดูหมี
ตายไปซะ
ตื้อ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 
เออหมาป่าละมึงหมูป่าหมาปู่
ไอ้หมีเวน
เจอพี่
ตายหาไปซะมึงอ่ะ
ไอหมีบ้า
ถ้าตอนนี้ไม่ว่าผมเจอสัตว์อะไรผมจะฟักเอเคมายิงอย่างเดียว
ว่า ไอ้ อ่า
เฮ้ยกระโปกหมีร่วงว่ะ
กะโหลกโอ้ย
เออกระโหลกหมีโอ้ย
กะโหลกร่วง เสด็จเบิด
ตื่นยุบเลยนะ
เออ
เสด็จดงเลยนะ
เสด็จดงเลย
เฮ้ยนก เฮ้ยเจอเป็ดสองตัวตายหนึ่ง
สวย
ตาย
สวย
ทำไมลุงเจอเป็ดดีจังวะ
ตายสองเออผมเป็นคนชอบเป็ดก็ผมเป็นคนชอบเป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดไปแล้วเลยเป็ดไปแล้วเลยเป็ดไปแล้วเลย
เป็ดอยู่บนหลังคา นี่แร่ผ่านหลังคา
ได้ผ่านหลังคา
เป็ดไปแล้วเลยเป็ดไปแล้วเลยเป็ด
แค่ ฟุกเขาว่าปลูกฟาร์มอย่างนั้นเหรอวะ
ได้ขนเป็ดมาว่ะ
เออ
อันเดอร์ดักเฮ้ยมันมีในตรงผีมันมีกล่องเขียวว่ะผมอยากได้ว่ะ
ตะปูพลาสติก
ความโลภบังเกิด
ตะปู
ไม่อยู่นั่นตั้งเสียเอ้ยกี่ตัวเนี่ย6ตัว6ตัวครึ่งไม่ใช่6ตัวนะ6ครึ่งว่ะ6ตัวครึ่งไม่ถึง7อีกตัวหนึ่งแม่งคานอยู่พื้นอยู่เนี่ย
ตะปู สี่
หกตัวครึ่ง
มี 6ตัวเลยครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งตัวเลย
ปู
โอ้ยตายตาย
ไอ้เชี่ยมีไททันด้วย
โอเค
ผมอยากรู้ว่าผมสามารถ stealth ผีได้แค่ไหนอยากจะรู้ป่ะ
เฮ้ย
ต้องลองไม่ลองไม่รู้
ลุงจะหาเหลี่ยมเหรอวะ
ใช่กำลังหาเหลี่ยมดูดิว่าจะได้ไหม
ลุงจะเล่นเหลี่ยมกับผีอย่างนั้นเหรอ
เล่นเหลี่ยมมันดิวะ
ไหนวะ ลุงอยู่ไหนวะ
ปูพลาสติกเชือกโอเคเดี๋ยวทำเยอะๆเลยดีกว่า
อะไรถ้ามันแว่ตัวหนึ่งกูวิ่งเลยนะกูไม่อยู่
ดาบ
ยังไม่มีใครแว่ยังไม่มีใครแว่ยังไม่มีใครแว่ นิ่งอยู่ยังเคเข้าใกล้บ้านกันได้มันไม่แว่ว่ะ
เชือก
นิ่ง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 
หนัง
เฮ้ย stealth ว่ะ
นิ่งใช่ใช่พี่ขอแค่ไปจิ้มกล่อง โอเค โอเคกูไปแล้ว
ได้กล่อง
มันแว่กูแล้ว
มันแม่
มันแว่
ลุงต้องการกำลังเสริมไหม
ไม่พี่ไม่เป็นไรพี่ผม
โอเคโอเค
สามารถอยู่ได้ ด้วยตัวคนเองอยู่มา5 ปีแล้วอยู่ได้ แค่นี้อยู่ได้
พลาสติก พลาสติกทำหมดเลยโอเคหนึ่งสอง
แต่ไม่อยากมีใครสักคนก็
โอ้
เฮ้ยหมูเลี้ยงได้กุ้นมิด
แต่ผมเอา16มาด้วยอยู่ ถ้าไม่ไหวผมยิงกาดเลยจ้ะ
ปู ขาดตะปูโอเค
นั่นแหละลุงนั่นคือวิธีการเอาชีวิตรอด
เออ เจ๊ตบกู เจ๊ไม่เกรงใจหอกผมเลยยาวเลยนะ โอ้โหไม่สนใจหอกกูจริงๆด้วย
ไอหมูเลี้ยงนี่แม่งไต่เข่าได้วะมันไปเรื่อยเลยวะ
เออ มันเซียนนะหมูเลี้ยงอะ
<laughs> มันเทพกว่าหมีเยอะ
จริง หมีนี่อย่างโง่เลย
พลาสติก
แม่งไต่เข่าไปเรื่อยเลยอ่ะ เฮ้ยเป็ดก็วะ
พลาสติกอันหนึ่งโอ้ขาดพลาสติกว่ะ
เหรอ ไอ้สเปรย์แร่เหรอวะ
โล
นะผมจะเข้าไป stealth อีกรอบหนึ่ง
ขาดพลาสติกแค่อันเดียว
เออจริงด้วยสเปรย์แร่
รอบนี้ผมจะต้อง stealth ได้เว้ยผมมีความเชื่อมั่นอย่างนั้น เฮียได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรา take off ได้ด้วย ไปแล้วเด้
ลุงสเตลกล่องเหรอ
เดี๋ยวได้แล้ว stealth ได้แล้ว
ผมฝากหาพลาสติกมาให้หน่อยนะ
ผมล่อมาตัวนึงผมอยากยิงปืนใส่มันอะ ไม่ไหวละ
ที่ท่านเห็นนั่นคือพลาสติก
แต่บางคนก็อาจจะจินตนาการไปบ้าง
ตาย
กลับมาบ้านฟุกจะตกใจกับกล่อง
กระเด้า
เฮ้ยผมตกใจ
กระเด้าคนนี้ที
ใช่จะตกใจกับกล่อง
อ๋อยัง
พี่ชาย
ยังมาดูก่อน
ใกล้ละใกล้ละ
นานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ
ฉันจำไม่ดู
ได้
อ๋อ
และฉันจะมีชีวิตเพื่อรอเธอ
อูฟู
แม้นานสักแค่นู้น
ฟูฟวยฟวย
โอ้โห
เธออยู่ที่
เธออยู่ไทยดี
ที่ใด
อ๋อ
รักกันไหมฉันไม่รู้
แต่ที่รู้คือฉันนั้นยังอุฟูฟวย
ยังคงรอผู้ฟวย
See you เอ้ยผู้ป่วยใหม่แล้วมา
<laughs>
<laughs> อู้ฟูฟวย
โอเค อ่ะ เอาไว้นี่แล้วกัน นี่
เมียที่รักก็กลายเป็นตุ่มไปแล้ว
เอาไว้นี่
เดี๋ยวจะโดน
เฮ้ย เมื่อวานก็ว่าหนูว่า
เออ
เพลงเพลงเพลง
เออว่ามาดิวะ
เพลงมาร้องอย่างนี้
เดี๋ยวจะโดน
โบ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 
แต่ครั้งนั้นก็ไม่มีเธอคนนั้น
โบ
ตอนที่สามก็ว่ากินไหล ที่ห้าก็ซัดเข้าไป
เออ
โอ้ย
ไม่มีวันใดที่ฉันนั้นไม่กิน
แฟนที่รักก็กลายเป็นตุ่มไปแล้ว
อืม
เธอคนนั้นเราคงไม่ได้เจอแล้ว <laughs> คนคนนี้ไม่รู้เป็นใคร
โอเค เรียบร้อย กล่องสำหรับสัตว์ป่ากับกล่อง ต้นไม้
อืมมาดิ
ผมสายฟาร์มถนนจังวะ
มาดิ
เว้ยความถนนเหรอวะ
ผมก็ฟาร์มถนนเหมือนกันนะตอนนี้
ทุกเส้นทางเนี่ยสับกล่องสับถังสับรถไม่พักเลยกันเลย ดูว่าคืนนี้มันจะเดือดแค่ไหนวะเนี่ย
เชื่อ
ผมทำ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ผมว่าไม่เดือด
คืนที่สามเอง
ผมว่าเฮ้ยคืนที่สามเอาเรื่องอยู่นะคืนที่สามอ่ะเยอะอยู่นะแล้วเราห้า
เออ
มีตัวโดดด้วยนะมีตัวโดดพุ่งไปพุ่งมาด้วยนะ
คนนะ
เออว่ะ
ใช่
มันเยอะไม่เท่าไหร่แต่ของเรา เยอะกว่า
ของเราแน่นอยู่นะ
ของเราอะแน่นจัดเลยตอนเนี้ยของเราตอนเนี้ยบวกแม่งได้ยันคืนที่10อะ
อืม ของของกินแบบก็รีเลือดก็เยอะอยู่นะ
ว่าจะเอาไอ้ตัวที่มันหมุนแบบเนี้ยตัวเนี้ยมาวางไว้ตรงรั้วบ้านนะ
เออใช่
เวลามันชน แทนตัวนี้ไง
โอ้
เออใช่ใช่เวลามันเข้ามาจะได้แบบปั่นปั่นเด้งกลับไปกลับมากลับ
ปั่นปั่นเออ
ใช่ใช่แต่ว่า
ไปกลับมา
ใครใคร
พี่วางอันนี้อะไรไงหรือว่าผมวางทับไปเลย
ใครได้ขนอีเกิลมาวะ
วาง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 แบบเว้นระยะให้เราวิ่งได้อะเทพลุงให้เรา
ผมได้
เออ
แบบเดินเดินเข้ามาซ่อมได้อะ
เนี่ย ก็วางเหมือนแบบวางแนวนอนจากแถวเนี้ยไปเนี่ย
โอเคได้
เห็นปะมันจะได้แบบปั่นซ้ายขวาซ้ายขวา
ผม เจอมาจากผมไปเจอมันมาตัวบักใหญ่เลย
โอ้สุดยอดเลยลุง
เฮ้ย เดินได้อยู่เดินได้อยู่เดิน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 มาซ่อมได้อยู่เออแต่
ใช่เดินได้ ก็เหมือนกับไอ
ต้องระวังระวังหน่อย
ก็เหมือนกับไอ้กำแพงบ้านน่ะที่ทำไว้อ่ะก็คือแบบให้
ได้อยู่
ไม่เอาจริงไอตัวหมุนๆเนี่ยมันไม่เป็นไรนะพี่ถ้ามันไม่มีผีมามันไม่มี
เดิน ซอกนี้ได้
damage นะพี่เดินชนได้เลย
เออ ใช่
หมายถึงว่าเผื่อเราอยากมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเดินชน
ก็ได้อยู่ไงผมเลยบอก
อืม
วางเลยวางเลยมันจะได้แบบเข้ามาแล้วให้มันปั่นสะท้อนหน้าสะท้อนหลังแล้วมันอยู่ในนั้นไปเลย
ดิน ดิน
อยากรื้ออันนี้ออก
อันไหน
เออตีดิตีออกเลยวะหรือเลยเลยตีเลยตีเลย
ได้นะตีได้ตีได้มันให้ของคืนมันให้ของคืน
เอาไปละ
ผมออก
ดินปืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นกระสุนให้หมดเลยนะ เพราะมันคงทำเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากกระสุน
อ่ะ
อืมเออนั่นแหละเทพลุง
ห่าง อ่ะพี่แซมไอ้ข้างหน้ามันหมุนเอาแบบที่พี่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหมวางห่างออกมาหน่อย
อ่าฮะ
แต่เป็นแนวนอนใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนแบบที่ลุงตั้งอันนี้เลยวางติดกัน เกินก็ไม่ดี
เย็ดเข้บ้านเราน่ากลัวจังวะ
ต้องอัพเตาด้วยอีกขั้นหนึ่งถึงจะทำเค้กได้
อันนี้
มา
มาแล้วทุก
เตา
แล้ว
คนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว อันนี้เตาเวลเท่าไหร่
เวลสอง
อ๋อ อีกขั้นหนึ่งนี่ตันแล้วปะสามนี่ตันแล้วปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ใช่สามนี้ตันละ
ผมรอดูปืนไฟก่อนเลย
ให้มันมาให้มันมา
เอาวะ วินาทีแห่งความสนุก
หนูมีลูกธนูเท่าไหร่
150
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ติดตัวนะ
ใช่ 150
เลือกห้า
โอ้โห
โอ้โห
อายชัด
ผมยืนดูเฉยๆแล้วกัน
ฮอกอาย
<chuckles>
ผมก็ 167เหมือนกันนะลูกธนูนะ
เออ
ลักษณะน่าจะเกลื่อนพื้นแหละดูท่าเนี่ย
โอ้ ก็มาดิวะ
เตรียมไว้เผื่อยิงพลาดยิงอะไร
ครั้งที่แล้วหนูมี200เลยนะ หายหมดเลย
หายหมดเลย
อืมไปไหนก็ไม่รู้
พี่คงจะหลอยเก็บบ้างแหละพูดถึงนะ
<chuckles>
ก็มาเดี๋ยวว่าเพื่อน
หายไปหมด
เฮ้ยแทบแซม
อ่ะแถม
อันนี้เจ็บไหม
สุดท้าย นี่แถม
ไม่เจ็บ
อะไรนะไม่เจ็บไม่เจ็บ
อะ <chuckles> มันโผล่ขึ้นมา
ไอตัวกับดักกันนะโอ้ผมว่าใจพี่มาวางหน้าบ้านมาไม่ได้ด้วย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันติดมันติดครับมันติด ได้แค่นั้นจริงๆ
เฮ้ยมันโดนไฟมันโดนไฟ
ขอดูหน่อยดิ
โดนไฟมันโดนไฟ
ขอดูผลงานหน่อย
ไปว่ะ
มันโดนไฟ
เอาวะ
ปิดไปหลายด้วยนะปิดไปหลายรู
ไอ้นกกระจอก
เป็นไฟฉายเป็นไฟฉายเป็นไฟฉาย
<chuckles> มันเดินไปอะ
เฮ้ยมันเดินมาตีเปล่า
เดี๋ยวมันจะ
ไม่เห็นเอฟเฟกต์ไฟเลยอ่ะ
มัน
ใช่มันไกลไปต้องใกล้
ต้องใกล้
มัน
กว่านี้
คงจะ
ไกลไปถ้าตั้งใกล้กว่านี้มันก็ไม่ได้ไงถ้ามันมาบุกเรามันจะเผาบ้านเราอ่ะ
คน
ใช่
อืม
มันจะเผาไอ้พวกเนี้ย
เราต้องอัพบ้านไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้มันติดไฟ
เฮ้ย
เอ้ยแต่พวกกับดักเนี่ยไม่ติดไฟนะ
สบาย
เดี๋ยวค่อยย้ายกลับเข้ามาก็ได้พวกกับดักเนี่ยไม่ติดไฟเราอัพบ้านเราเป็นอิฐหรือว่าเป็นไอเนี่ย เหล็กอะ
ผมว่าปืนแก๊สหมดป่ะเนี่ยไม่หมดว่ะเฮ้ยเผาอยู่ว่ะเฮ้ย
สบายเลย ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
โอ้โหมันเข้าไปโจมตีปืนเฉยเลยดิ
ใช
อืม
เดี๋ยว
่
ตีปืนเลยอ่ะ
ขอ ผมขอเตรียมน้ำมันไว้ใส่ให้เครื่องก่อน
ปิดไฟฉายให้หน่อย ยิงยิงยิงไม่โดน
เดี๋ยวเตรียมน้ำมันก่อน
เดี๋ยวผมลงไป
โดนดิวะ
ปกป้องปืนไฟดีกว่า
เตรียมไอ้นี่ด้วยเด้อเตรียมไอ้
งงแง่งไปซ่อม
ไม้เตรียมมากล้องไอ้ง่องแง่งไว้ซ่อมด้วยนะ
ซ้ายมือมาอีกตัวหนึ่ง
คน
มึงอยากเข้าใกล้ปืนไฟกู
ลุยมัน
ใครก็ได้เอาถังน้ำมันมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวถ้ามันหมดเดี๋ยวผมจะไปเติมให้
เทพแซมไงเทพแซมมาเจ้าไหม
อ่ะ
ผมจะให้มันปล่อยให้มันเดินเข้ามาใต้เท้าเราได้ไหมอยากดูกับดักใต้เท้าลูกตุ้มจังเลย
เอาไป
อยากเห็นน่ะอยากเห็นลูกตุ้มอ่ะ โอ้โห
อุ้ย
Thank you
อุ้ยมาได้ไงเออเออเออ
เป็นยังไงอะ
โอ้แล้วมันแกว่ง
โหได้โคตรน่ากลัวเลย
ไม่พักเลย
พี่เดินไปด้านข้างให้มันโดนดิพี่เดินมาตามเออ
อือ
โอ้เรียบร้อย
โอ้เลิศ
เออ
หาย
ว่ะ
เออแตก
มันเอาเรื่องอยู่นะแต่มันไม่ค่อยแรงนะ
เดี๋ยวยิงเล่นมันนะ
ผมว่าพื้นข้างล่างเนี่ยเราน่าจะวางไอ้พวกลวดหนามได้อีกหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยไฟหมดป่ะวะน่ะไฟหมดไฟหมด
หมดเหรอ
เอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
มันหันตามอยู่นะ ถ้ามันเลิกหันตามเมื่อไหร่ก็นั่นแหละเรียบร้อยอ่ะหมด
รอบคืนนี้น่าจะมีไททันนะคืนที่3เนี่ย
อาไม่
จำได้ว่า
น่าจะมี
ชอบไททันเลย
มันพุ่งมาเต็มเลยวันนั้นที่เราเล่นอ่ะ
อืมใช่
อันนี้ยังได้น้อยอยู่ยังน่ารักมุ้งมิ้งกิ๊กกล่องแก้วอยู่มาดิเข้ามาดิ
<chuckles>
ยังแบบที่ก็รู้บ่องแบงอยู่
อาจจะมีโม่ยสักตัวในนี้ก็ได้นะ
อาจจะมีโม
โมยไม่น่ารอดน่าจะโดนเผานะโมยเนี่ย
โมยไม่น่ารอดแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยมาแล้ววะ
เรียบร้อยยิง
หมดยังไฟหมดยัง
เอ
ชึบ
เออ
อ ชึก
ชึบ
เอ
ยัง
เอ
อตัดต่อ
ปันปัน
อแล้วก็
ตัดชึก
ปันปันปัน
ฟันซึบ
เอ
เออ
เออ
อเออ
สะท้อนหน้าสะท้อนหลัง
เออ
ตาย
อย่าอย่ามึงอย่าอยู่ซื่อ
เจอการสะท้อนหน้าสะท้อนหลังเข้าไป
ตีแน่ ตีแน่ฮอกอายฮอกอาย
แค่ปืนไฟผมนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ผมโหลดผมโหลดผมโหลด
เฮ้ยไททันมัน
โอเค โอ้
โดนไฟเผาดูดิ
ตัวนี้ใช่ไททันปะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งคืนยังได้เลยอ่ะไอ้ปืนไฟอ่ะ
ๆโอ้โห โอ้โห
เริ่มมาแล้ว
นี่ให้มันมาตรงลูกตุ้ม
เนี่ยโดนไฟเผาอีกแล้วโอ้โหไม่ได้โดไม่ได้เดินนะพวกมึงอะเอาดิเจอปืนฉีดมึงไปเอา
เออไฟเออเออเออธนูวางอีก
เออ เออเออเออ
เออเออ
เออเออ
โอ้โหเป็นเม่นโอ้โหเรียบร้อย
เออเออ
<chuckles>
มาแล้วไททันมาอีกตัวนึง
เลนเป็นเม่นเลย
จวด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 
เฮ้ย
โจ๊ะ
มาดิวะ
อีเจ๊อีเจ๊ผีหัว
โจ๊ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
โล้นผมยาว
ไอ้ไง
เออ
ไอ้ไงวะ
อ้าวผมโดนไฟเผาโอ้ยเจ๊ร้อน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 
เรียบร้อยอีเจ๊ตาย เอาเลยเอาเลยผมยืนดูอย่างเดียวพอ
จวดจวดจวด
เออวันนี้ยังไง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาตรงลูกตุ้มแล้ว
เออเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
แตก
อ้าวมันโดนอะไรอ่ะมันไม่เข้ามามันโดนไฟอ่ะ
มันโดนไฟเผา
อ๋อ
อีเจ๊
เข้ามาแล้ว อ้าวไม่โดนอ้าวมันจุกอ่ะ
จับ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
อ้าว
วิ่งไปตีปืน
มันจุก
วิ่งไปตีปืนเหรอ
อีเจ๊ไปตีปืน ชาวบ้านหนึ่งเหรอมึงชาวบ้านหนึ่งเหรอ
เจ๊มันจุกลูกตุ้มหนู
เออปล่อยไปตีปืนเลยมันก็ตาย
อีเจ๊ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปืนพัง
มาดิ
เอ้ยผมช่วยยิงกันดิ
มาดิ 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 มาดิ
โอ้เซิร์ฟแรก
ตายไปดิ
โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
ชิคกี้ดิวบองแบง
อิฐ ถังตะปู
โอ๊ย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 เจ็บ
โอเคอิฐถังตะปู
เก็บธนูก่อน ลูกตุ้มไม่ทำหนูใช่ไหม
ก้อนอิฐ
เฮ้ย
อือฮึ
โอ้โหไฟ
สักหน่อยแล้วก็พี่แซมแล้วก็จะไปฟาร์มของง่ายขึ้นเราก็ทำสะพานใช่ไหมจากบ้านเราเดี๋ยวไปลงแต่ละจุดแต่ละจุดเราก็เดินขึ้นข้างบน
มันไม่
เย็น ไม่ไหวมั้ง
โดดลงแต่ละจุดแต่ละจุดอะ
เออเราก็ทำทางไปเรื่อยดีวะเออ
สโตนว่ะ
โครงการระยะยาวอีกแล้วว่ะ
อุ้ยไฟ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 
เออโครงการระยะยาวดีวะ
เฮ้ยไอ้นี้มันจะเกิดขึ้นได้นะถ้าเรา stream นะ ไอ้แผนเนี่ย
ใช่
เออที่ก็ดับเข้าโกดังไงแล้วก็เดินไปไม่ต้องผ่านต้นไม้
โอ้โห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 
อัปเกรด
โอ้ไฟ
รุนแรง
โอ
อลังการ
รุนแรง
เคตะปู
อะ
repair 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 สวยไม่พังง่ายอะแซมผมบอกเลย
โอเคตะปูตะปู ไพออฟไอรอนโอเคตีตีตีไปก่อนตีไปก่อน
โอ้ธนูเกลื่อนพื้นแล้วอะ
เออเผามันเผามันลูกเผามัน สวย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 
ไม่
สี่ห้า
ขอเก็บธนูหน่อยครับขอเก็บธนูหน่อยนะครับ
เอาดิวะเอาดิวะ
ถัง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 
ธนูเยอะมากอะเก็บธนูกันนะ
ต้องการถัง
เก็บเลยเก็บเลยลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บไม่ได้น่ากลัว
เอาดิวะ มาดิวะ มาดิวะเอื้อ
ถังหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปอัปเกรดไอ้นี่ผมก่อน
อ้าว
น่าจะไปแล้ว
โอ้แหลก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 
ผ่านแม่งทั้งคนทั้งซอมบี้เลย
ผมวิ่งไปอัปเกรดพื้นปืนไฟผมก่อน เดี๋ยวพื้นแตก
อุ้ยอุ้ยไฟโดนหนู
เข้ามาเข้ามาเพื่อนเข้ามา
เฮ้ยวันนี้ไอตัวที่ผมต้องได้ใช้งานนะ
เออ เออเออ
ชึก รอมาชึก ชึก ชึก
อ่ะยังยังยัง
ยัง
เออ
อย่า
เออเออ
วีรบุรุษนัดสุดท้าย
ไอเนื้อหนังนี่มันถึกจังวะ
เออเฮ้ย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 
ดูดิ
โอ้ถึกว่ะ
ทำไมมันทนจังวะ
โคตรถึกอะดูดิ
ถึกว่ะถึกว่ะ เอ
เออตายห่าไป
เออ
อ
เรียบร้อย
เฮ้ยผมอุตส่าห์สร้างที่สองอันเนี่ยต้องมาทางฝั่งนี้เพื่อนเนี่ยต้องรอมันต้องโดนเลย
มันไม่ต้องช่วงที่แบบเยอะกว่านี้ชุลมุนน่ะ
เออมันน่าจะมาหนา
ไปต้อง
เออนั่นน่ะมาแน่
มันต้องเยอะกว่านี้
สู้มันต้องสิงสู้มัน
แน่
ลูกมัน เก็บธนูอยู่
เออเผาไปดิ
เฮ้ยทำเลบ้านเรานี่แหละสุดยอดละ
จวดที่สุดละ
เฮ้ยทำไมมันนาน
เฮ้ย
เริ่ม
มันตีปืนมันตีปืน
เออ
ไททันมา
นั่นไงมันตีปืน
พี่โค้ดไลน์มาพี่โค้ดไลน์
โอ้มันวิ่งใส่เลยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วเหรอไททัน
เออเออ
เออ
เออเออ
เออ เออ
แซมน้ำมันหมดแซมน้ำมันหมด
เอา น้ำมันหมดครัวไปใส่ดิ
เฮ้ยมันเข้าบ้านตัวนึง
หมดแล้วผมใส่หมดแล้วผมใส่หมดแล้ว
เอาเข้าไปได้ไงอ่ะ เอาเข้ามา
เอ้าหนูง้างธนูไม่ได้
เอาฟุ กเปิดออกมาเปิดมันออกมาล่อมันออกมาโดดออกมาฟุกโดดออกมาโดดออกมา
เอ้า
โดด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 
เฮ้ยหนูเดินไม่ได้
เฮ้ยมันเดินขึ้นข้างบนมันรู้ที่ขึ้นที่ลงด้วยอ่ะ
โอ้ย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 
หนูแรกหนูเดินไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้วนะดู
อ่าน
เยอะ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 
เฮ้ยทุกคนเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย
หนูเล่นไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้โหผมโดนตบบ้าหู
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้
ช่วยหนูด้วยหนูเดิน หนูเล่นไม่ได้
โอเคโอเค หนูต้องเดินไปทางออกไปเลย
เคลียร์ได้บ้างก่อนเคลียร์ได้บ้างก่อน
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
โอ้ยเหี้ยอย่างนัว
ยังเก้อย่างเยอะเลยยังเก้อย่างเยอะเลยเคลียร์ในบ้านช่วย
อย่างนัวอย่างนัว อย่างนัว
ไอ้เหี้ยไททัน
หน่อยใครอยู่ในบ้านใครอยู่ในบ้านช่วยก่อน
ไททันเกาะไททันเกาะ
หนูทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่มี ผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธช่วยแทงมาเลย โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ
เดินไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมยิงผมใช้ปืนแล้วผมใช้ปืนแล้วผมใช้ปืนแล้ว
ต้องปืนแล้วต้องปืนแล้วมันเยอะเกินปืนหน่อย
อ๋อ
โอ้โห
ไททันมันต้องโดนปืน
โคตรเยอะเลย
โอ้จ่าแฟนคลับเยอะ
โอ้
ปืนแล้ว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 
จ่าลากมาตรงกับดักจ่า
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้
ปืนแล้วปืนแล้วปืนแล้วคุณต้องมีตัวกับดักครับจ่ามีเครื่องเยอะเลย
โอ้โห
โอ้ไททันแม่งยังแข็งอ่ะ
โอ้แข็งมาก
ทางนี้ทางนี้ไอ้สัตว์ทางนี้
เดี๋ยวใส่ปืนไฟก่อนเอาปืนไฟเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อน
โอ้ โห ตีผมเยอะจัง
ทางนี้ทางนี้
โอเคเรียบร้อยใส่น้ำมันแล้ว
จะลากไปปืนไฟ
ไททันไททันไททันโดนไททันโดน
โอ้โหไอ้ผีคานมึงก็มีความพยายามเนาะ
ปืนไฟช่วยคุณที ทางนี้
ฟุกต้องล่อมาทางนี้ฟุกให้มันโดนหมุนหมุนฟุก
เอ
ฟุกต้องล่อมาฟุกต้องมายืนฝั่งพี่ให้มันมาทางนี้
อ
อ่าฮะ
ให้มันหลับให้มันตามมาฝั่งนี้
ไอ้ ไททันสกปรก
ไอ้บ้าเอ้ย มาดิวะ มา
เออว่าไป
มาดิมาดิ
เออ
มาดิ มาดิ มาดิเออ มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยร้อยกว่านัดตะกี้
เออ
แป๊บเดียวใช่ไหม
เออ
ใช่ ผมเหลือ 2 แม็กแล้วเนี่ย
มาดิ Repair ก่อน repair ก่อน มาดิเฮ้ยน่าจะตัวสุดท้ายแล้วนะ
เอื้อโอ้โหกระโดดขึ้นหน้าโอ้โหตบหน้าคูกลางอากาศ
เรียบร้อยตาย
โอเค
ตาย
ฟาร์มโอ้โห
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยช็อตสุดท้ายแม่งโถมอย่างเยอะเลย
จริง
โอ้นี่แค่วันที่3แล้ววันที่4จะขนาดไหนวะเนี่ยกับดักดูท่าจะต้องเยอะกว่านี้อ่ะ
เยอะกว่านี้แต่ว่า
ยังเหนื่อยเลยอ่ะ
เออ
ไอ้ผมว่ากับดักหนามเนี่ยกันได้ดีอยู่นะ
ตัวไอตัวไหนเอ่ย
ไอตัว
เนี่ยไม้เนี่ย
ปักชึกอ่ะ
ไอ้ไม้เออชิ่งไปชิ่งมา
ใช่มันสตันมันเด้งไปเด้งมานะ
ใช่ โห
พี่ว่าฟุกวางข้างนอกอีกอ่ะก่อนที่จะติดบ้านเหมือนที่ฟุกวางนี่แหละวางแบบกระจายกระจายอ่ะ
อืม อ่า
มันจะติดมาเรื่อยๆ
ใช่
ไอ้ไม้อ่ะ
ใช่ใช่
เออมันจะชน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 เรื่อยๆ
โอ้เหนื่อยเลย
โอ้ยเดือดว่ะ
<laughs>
เดือดว่ะ
โอ้โห
หนูทำอะไร
ชอบ
ยังเดือดเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วตอนนี้หนูถ่ายยัง
โอ้
หายแล้วหนูออกเข้าใหม่
โอเค
ค่ำคืนนี้ก็ ของค่ำคืนที่3ใช่ป่ะ
สามใช่
ใช่
โอ้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
มัน
ผ่านพ้นไป
ถ้าไม่มีอุปกรณ์พวกนี้นะบอกเลยว่าเละ
เรา
เละแตก
ใช่เละ
โอเคขออนุญาตตัดจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจอยากดู part หน้าเร็วๆยังไงคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยครับเพราะลุงอ่านคอมเมนต์ทุกคนยิ่งบอกว่าเฮ้ยลุงอยากได้เร็วๆเลยฮะเดี๋ยวจะรีบเร่งตัดเพราะว่าคิวการตัดคลิปเนี่ยยาวเฟ้ยเป็นหางว่าวเลยครับผมนะโอเคหากใครถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ